นะคะ ก็ขอเชิญพบกับคุณปียนันท์ล้อเสริมวัฒนาค่ะ
กราบนมัสการ ท่านสมณะและสิกขมาตุนักบวชทุกฐานะ และพี่น้องผู้รักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ทุกท่านค่ะ ดิฉันเป็นแม่บ้านธรรมดา ที่ลุกขึ้นต่อสู้เพื่อลูกที่พิการจากการทำคลอดมาต่อเนื่องยาวนาน ยี่สิบสอง ปี เวทีแบบนี้ดิฉันไม่เคยมาขึ้นนะคะ ดิฉันเป็นประธานเครือข่ายผู้เสียหายทางการแพทย์ ต่อสู้เพื่อคนไข้ไทยทั่วประเทศมานาน สิบเอ็ด ปี ตลอดเวลาที่ดิฉันนอนอยู่กับปัญหามา ยี่สิบสอง ปี พบว่าไม่มีคนไข้คนใดอยากฟ้องหมอ เพราะว่าหมอคือปัจจัยที่สี่ คือยาและการรักษาโรคคือปัจจัยที่สี่ของชีวิตที่เราจะขาดไม่ได้ คนไข้กับหมอต้องพึ่งพากัน วันนี้เมื่อมวลมหาประชาชนเคลื่อน ดิฉันทราบว่าบุคลากรทางการแพทย์อยู่ณเวทีแห่งนี้และอยู่ ทั่วทุกมุมของถนนราชดำเนินแห่งนี้จำนวนมากค่ะ จากก้นบึ้งของหัวใจ ดิฉันไม่เคยเกลียดบุคลากรทางการแพทย์ แต่ดิฉันจะพูดให้ทุกพี่น้องทุกท่านฟังว่าที่ผ่านมาการละเลยไม่เอาใจใส่ของรัฐบาลชุดนี้ทำให้ความขัดแย้งของบุคลากรการแพทย์กับคนไข้มากขึ้นเพียงใด ปกติ เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยไปหาหมอนะคะ พี่น้องเคยเจอไหม ต้องไปเข้าคิวแออัดยัดเยียดอยู่ในโรงพยาบาล กว่าจะได้ตรวจก็บ่ายถึงคล้อยค่ำ นั่นเป็นเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้ประกาศให้รัฐให้ รัฐบาลชุดนี้ประกาศนโยบาย Medical Hub คือการนำชาวต่างชาติมารักษาในในประเทศไทย โรงพยาบาลเอกชนผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รัฐบาลพรรคไทยรักไทยประกาศนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรค โรงพยาบาลเอกชนเจ๊งค่ะ นักการเมืองและคุณทักษิณไปช้อนซื้อหุ้นโรงพยาบาลเอกชน แล้วนำชาวต่างชาติเข้ามารักษา ดูดหมอและพยาบาลออกไปจากโรงพยาบาลของรัฐ ทิ้งให้คนไข้ไทยต้องแออัดยัดเยียด หมอขาดแคลน คุณภาพการรักษาก็สู้โรงพยาบาลเอกชนไม่ได้ ความเหลื่อมล้ำนี้รัฐบาลไม่เคยใส่ใจ แต่กลับไปเอาชีวิตของประชาชนไปค้าขายทำกำไร โกยกำไรเข้ากระเป๋าตัวเองปีละนับแสนล้านบาทค่ะ เมื่อเราต่อสู้คนไข้ไทยไม่มีใครอยากฟ้องหมอเพราะว่าเราแพ้คดีซะเป็นส่วนใหญ่ เมื่อการฟ้องร้องไม่ใช่ทางออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อดีตรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์มงคลณสงขลาจึงยกร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการสาธารณสุขขึ้นที่จะมีกองทุนชดเชยความเสียหายให้คนไข้โดยไม่ต้องไปฟ้องหมอ แต่ว่า ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นวาระค้างพิจารณาสมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์ที่ประกาศยุบสภาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเข้ามาบริหารประเทศดิฉันได้พาคนไข้ไปพบ นายกยิ่งลักษณ์ที่พรรคเพื่อไทย นายกยิ่งลักษณ์น้ำตาซึมและบอกว่าสะเทือนใจเมื่อเห็นคนไข้ที่พิกลพิการ แต่ณวันนี้ดิฉันอยากทราบว่าน้ำตาของนายกยิ่งลักษณ์ไปอยู่ที่ไหน เมื่อรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเข้ามาบริหารประเทศดิฉันมีความหวังมากว่า กฎหมายฉบับนี้จะออกมาเป็นประโยชน์กับคนไข้ไทยทั้งประเทศ เพราะว่าสโลแกนของพรรคเพื่อไทยคือประชาชนต้องมาก่อน แต่ว่าวันแล้ววันเล่าที่ดิฉันเฝ้าติดตามกฎหมายฉบับนี้ที่สภาตั้งแต่ปี ห้าสี่ จนถึงปัจจุบันนี้รัฐบาลไม่เคยหยิบยกร่างกฎหมายฉบับนี้ขึ้นพิจารณาแต่ประการใด เมื่อเทียบกับพรบนิรโทษกรรม คืนเดียวผ่านสามวาระรวด กฎหมายฉบับนี้เป็นคนเป็นผลประโยชน์ต่อคนไทยทั้งประเทศเราอยากให้เขาลักหลับแทบตายเขาไม่เคยลักหลับกฎหมายที่เป็นประโยชน์กับคนไข้ไทยทั้งประเทศเลย อีกประการหนึ่งที่เป็นความล้มเหลวของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยคือการประกาศนโยบาย สิทธิฉุกเฉินเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ไม่ต้องถามสิทธิ์ไม่ต้องสำรองจ่ายแต่พี่น้องเชื่อไหมนั่นคือการขุดหลุมล่อให้ประชาชนไปใช้บริการที่โรงพยาบาลเอกชนของตัวเองและพวกพ้อง เมื่อประชาชนเข้าไปต้องจ่าย ห้าแสน บาท สี่แสน บาทถึงหนึ่งล้านบาท แต่ว่าเมื่อไปเบิกคืนได้คืนเพียง หกถึงเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้น ดิฉันพาคนไข้ไทยไปร้องที่ทำเนียบรัฐบาลที่คณะกรรมาธิการสาธารณสุขของรัฐสภา จนป่านนี้ปีถึงสองปีกว่าแล้วปรากฏว่ารัฐบาลไม่เคยรับผิดชอบต่อความเสียหายที่ประชาชนต้องขายบ้านขายไร่ขายนามารักษาตัวเลยค่ะ ที่สำคัญรัฐบาลชุดนี้ปล่อยให้คณะกรรมการแพทยสภาที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลเอกชนเข้าไปครอบงำในสปสช.หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ปกติคนไข้ไทยที่เสียหายคนไข้บัตรทองนะคะที่ตายหรือพิการจะได้รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นตามมาตรา สี่สิบเอ็ด เป็นเงิน สองแสนสี่หมื่น ถึง สี่แสน บาทเต็มเพดานแต่ว่าเมื่อคณะกรรมการแพทยสภาที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลเอกชนเหล่านี้เข้าไปครอบงำอำนาจ อนุมัติช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเพียง สี่ถึงแปดหมื่น บาทเท่านั้น ที่เหลือจากนั้นให้ไปฟ้องศาลปกครองเอาเมื่อศาลปกครองสั่งให้จ่ายเพิ่มแต่กลับสู้คดีจนถึงที่สุด เมื่อก่อนดิฉันคิดว่าเรื่องการเมืองเป็นเรื่องไกลตัวเพราะดิฉันก็คือแม่บ้านธรรมดาแล้วก็เหมือนพี่น้องทุกท่านแต่ว่า ถูกรังแกมากเข้าความเลวร้ายซ้ำเติมไม่ว่าจะวิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งออกสภา ไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีดิฉันพบเห็นว่าการเมืองนี่แหละคือปัญหาของประเทศชาติ ตราบใดที่เราไม่โค่นล้มระบอบทรราชนี้เราจะต้องเจ็บช้ำน้ำใจกันต่อไป พี่น้องทุกท่านที่อยู่ที่นี้ วันหนึ่งต้องเจ็บป่วยวันหนึ่งต้องมีโอกาสเป็นคนไข้และต่างก็มีความเสี่ยงที่จะต้องได้รับความเสียหายด้วยกันทั้งสิ้น เนื่องจากความผิดพลาดเป็นของคู่กันของมนุษย์แต่ว่าความผิดพลาดทางการแพทย์นั้นหมายถึงชีวิตและอวัยวะของมนุษย์ ที่จะต้องอาศัยการจัดการด้วยเมตตาธรรมและมนุษยธรรมพี่น้องคิดดู ร่างกฎหมายคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการสาธารณสุขเรียกร้องจากความเป็นความตายและความพิการของเพื่อนมนุษย์คนไทยทุกคนและทุกดวงวิญญาณ แต่รัฐบาลชุดนี้ไม่เคยใส่ใจกลับไปใส่ใจร่างพรบนิรโทษกรรมที่เพื่อคนคนเดียวเพื่อพรรคพวกเพื่อพวกของมัน ดิฉันรอเวลานี้มานานมาก เมื่อไหร่จะมีการโค่นล้มระบอบทรราชนี้สักทีวันนี้ดิฉันมาอยู่ที่นี่แล้วขอเป่านกหวีดไล่มันค่ะ ขอบคุณค่ะ